สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้นะคะเล็กก็มีรถสวยๆเท่ๆแถมสีสันสดใสมากๆอย่าง All New ISUZU D-MAX Cab HILANDER หนึ่งจุดเก้า LDA เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะคะ เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ และวันนี้พิเศษมากๆนะคะ เขามาราคาใหม่ด้วยจากราคาปกติหน้าร้านคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะแถมวันนี้นะคะเขาแต่งใหม่ให้ด้วยจากเดิมที่คันนี้เขาลอยแล้วนะคะ หล่อเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็นำมาปรับราคาลดลงนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนรถคันนี้นะคะถึง สี่หมื่น กว่าบาทกันเลยนะคะอ่ะสำหรับเจ้า All New คันนี้นะคะ ที่แต่งมาใหม่ให้แล้วนะคะ เขาจะหล่อเพิ่มขึ้นมาแค่ไหน วันนี้ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ภายนอกคันนี้เขามาสีส้มสีสันสดใสโดดเด่นเห็นแต่ไกลนะคะ และสีนี้เขาเป็นสีพิเศษของรุ่นนี้ด้วยนะคะ มาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวกับกระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้น และในส่วนของไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ เขาได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่มีไฟ แอล อี ดี Daytime มาให้ด้วย เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ และก็สังเกตได้ง่ายเวลาที่เราขับรถตอนกลางวันด้วยค่ะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ มีไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาสิ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูหล่อเพิ่มขึ้นมากๆนะคะ ก็คือตัวล้อค่ะ ได้เป็นล้อแม็กใบพัดสีดำแดงขอบ สิบแปด ที่รัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด สี่เส้นวงใหญ่ๆเท่สุดๆกันไปเลยค่ะ และด้านข้างของตัวรถซ้ายขวาคันนี้เป็นตัวสูงแน่นอนด้านข้างมีบันไดข้างซ้ายขวามาให้แล้วเรียบร้อยขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ และคันนี้นะคะเขามีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสติกเกอร์ D-Max สีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีส้มนะคะ ก็จะทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูมีอะไรเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ และถัดมากระจกมองข้างนะคะ ดีไซน์เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ที่มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยค่ะ ด้านหลังมีตกแต่งเพิ่มเติมด้วย roll bar เหล็กสีดำใหม่ๆแกะกล่องค่ะ และด้านหลังนะคะเขามาพร้อมกับกันชนท้ายแบบ built-in เดิมๆโรงงาน และยังไม่พอคันนี้เขามีลูกเล่นเพิ่มเติมด้วยไฟท้ายนะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี Duo ซ้ายขวาด้วยค่ะ มือเปิดท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in เดิมๆจากโรงงานเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราถอยหลังนะคะ ภาพจากด้านหลังก็จะไปปรากฏที่จอด้านในของห้องโดยสารนั่นเองค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เป็นกระบะแคปเปิดได้ที่ออปชันเยอะมากๆ ที่มีพื้นที่ภายในกว้างขวางมากๆด้วยค่ะ นั่งสบายทั้งผู้โดยสารด้านหลังและด้านหน้าแน่นอน มาเริ่มดูในส่วนของออปชันแรกที่โดดเด่นมากๆนะคะ ก็คือในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงพวงมาลัยได้เลยค่ะ และในส่วนของเลขไมล์นะคะ ก็มาเพียงแค่ หกหมื่น นิดๆเท่านั้นนะคะ ถัดมาออปชันต่อมาเลยนะคะ ก็คือเครื่องเล่นตรงกลางนะคะ เป็นจอแสดงผลแบบสัมผัสได้ที่สามารถเล่นได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ และตรงกลางของคันนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดด้วยค่ะ สิ่งที่ทำให้หลายๆ คนชื่นชอบในตัวของ All New D-Max นะคะ ก็คือขุมกำลังเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ที่เขาให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าด้วยค่ะ เรื่องความประหยัดน้ำมันของคันนี้นะคะ ก็คือไว้ใจได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเป็นเจ้าของเจ้า All New D-Max คันนี้ได้แล้ววันนี้ในงบประมาณเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มมากๆนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ต้องการซื้อผ่อนคันนี้ก็ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย บาทต่อเดือนตลอดอายุสัญญาด้วยค่ะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอส ไอ ห้าสามแปด เอ็ม เอช ที เอ็ม ค่ะ หรือว่าโทรด่วนนะคะ มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สอง แปด หก และก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า สอง หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ